ครับจากวันนี้ที่ท่านกรรมการได้มาเยี่ยมชมนะครับ ก็จะเห็นว่า ทุกท่านนั้นชื่นชมนะครับ แล้วก็พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เนื่องจากว่าผลออกมาเนี่ย สอดคล้องกับเป้าหมายของโครงการ อันดับแรกเลยในส่วนที่เป็นดีกรี หลักสูตรที่เป็นปริญญาบัณฑิตที่จบออกมามีสมรรถนะสอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม บัณฑิตก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมาได้จากโครงการที่ได้ เรียนอยู่ในระหว่างการศึกษาครับ
ผู้ดูแลหลักสูตร IoT นะฮะหรือ เทคโนโลยีอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสำหรับอุตสาหกรรม 4.0 นะครับก็ภาพรวมของการบริหารจัดการหลักสูตรนะครับเราก็ ทำตามวัตถุประสงค์นะฮะคือเราได้มีการเชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมในการบริหารจัดการหลักสูตรนะฮะทั้งตัวสมาคมไทย IoT แล้วก็ ผู้ที่เป็นมืออาชีพในวงการ IoT อย่างเช่น AIS นะฮะอย่างเช่นตัว Cat Telecom นะครับแล้วก็อย่างเช่นโครงข่ายแบบ Sigfox นะครับรวมไปถึงตัว Microsoft Platform ทั้งหมดนะฮะในมุมของการเรียนการสอนเนี่ยเราก็เรียนเป็นเชิงปฏิบัติการนะฮะมีเครื่องไม้เครื่องมือมีแพลตฟอร์มให้ได้เรียนรู้แบบมืออาชีพขอบคุณสปอว.นะครับที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ครับ
ที่เข้ามาร่วมโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ของทางอวเนี่ยนะครับก็เป็นข้อดีของนักศึกษาแล้วก็จริงๆตัวอาจารย์ด้วยคอนเซปต์ของคณะเราเนี่ยเราพยายามที่จะร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เริ่มคณะเลยเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ไม่มีคนไหนจบตรงมาเลยสักคนนะครับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแทนที่จะทำอย่างนั้นมาทำให้ถูกต้องถูกระเบียบร่วมกับคณะของเราดีไหมนะมาเริ่มต้นแบบนั้นเวลาผ่านมา10 กว่าปีวันนี้ทางอวบอกว่าไอเดียเนี้มันโอเคถูกต้องนะครับออกเป็นโครงการขึ้นมาชื่อว่าบัณฑิตพันธุ์ใหม่โอ้คณะเรายินดีมากนะครับเพราะนั่นคือเทรนด์ในการร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมการที่จะตามเทรนด์ให้ทันมันต้องทำแบบนี้แหละครับนะมาคิดก็คิดด้วยกันนะทำก็ทำด้วยกันตอนนี้มีผู้ใหญ่คืออวเข้ามาสนับสนุนอีกนะทุกคน happy นะครับบรรยากาศอย่างนี้ดีมากเลยครับอยากให้มีอย่างนี้ต่อเนื่องครับ
วันนี้ต้องขอบคุณสปอว ค่ะ ที่จุบในฐานะของ SME นะคะ ได้เข้ามาจอยกับโครงการ Non Degree เราเป็น SME อะค่ะ มันจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า เราต้องเลือกอะค่ะว่าเราจะโตหรือตายคลาสนี้นะคะ วันที่เรียนกับอาจารย์ดรมนูอะค่ะค่อนข้างที่จะทำให้จุ๊บ break through ในส่วนนี้คือเข้าใจว่าผู้ประกอบการนะคะมีหน้าที่แค่ไปมองหาว่าเรามีศักยภาพตรงไหนแล้วไปช่วยแก้ปัญหาตรงไหนใน value chain นี้ได้แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเทคโนโลยีเป็นเรื่องที่สามารถที่จะพาเราไปไกลแค่ไหนก็ได้ถ้าเราเข้าใจใน industry นี้ค่ะก็อยากจะขอบคุณที่ให้โอกาสอยู่ในคอร์สนี้นะคะแล้วก็ transform ตัวเองนะคะจาก SME ก็ขึ้นมาเป็นสตาร์ทอัพเก่าฮับในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
มหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ย เริ่มโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่กับเรามาตั้งแต่ต้นนะครับแล้ววันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือว่าเรา โดยเฉพาะหลักสูตร ดีกรี นะครับเด็กก็จบปี 4 แล้วเพราะเราติดตามมาเป็นระยะระยะตั้งแต่ระยะต้นระยะกลางแล้วตอนนี้ก็เป็นระยะปลาย นะครับเพื่อมาดูผลผลิตซึ่งเห็นภาพอะไรหลายๆภาพนะครับที่ดีแล้วก็สิ่งที่รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะทำได้อย่างดีเนี่ยก็คือเรื่องของการมีผู้ประกอบการนะครับกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยร่วมมือกันเพื่อจะสร้างหลักสูตรต่างๆทั้งดีกรีและ non degree กันอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้ส่งเสริมทางด้านนี้นะครับงั้นเราก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วก็คาดหวังว่า มหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยจะนำประสบการณ์อันนี้เข้าไปใช้ในการที่จะปรับปรุงระบบการจัดการอุดมศึกษาของมหาวิทยาลัยศรีปทุมในอนาคตข้างหน้าครับ
ครั้งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทาง กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นอย่างสูงครับที่ได้มีโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเพราะว่าเป็นโครงการที่ทำให้เกิดการสนับสนุนกระบวนการเรียนรู้แบบใหม่สนับสนุนกระบวนการพัฒนาบัณฑิตแบบใหม่ทำให้วันนี้เรามีรูปแบบและก็ ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์กับประเทศใน วันนี้อย่างมากครับ